Goldman Sachs ปลดพนักงานหลังมีแผนซื้อบริษัทคริปโต สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวันฮะ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลด South ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะฮะ วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs มาฝากกันฮะ ธนาคารยักษ์ใหญ่ฮะ Goldman Sachs ครับปลดพนักงานหลายพันคนฮะหลังประกาศแผนการซื้อบริษัทคริปโตครับเขามองเห็นอะไรฮะธนาคารระดับนี้ มองเห็นอะไรในคริปโต แล้วทำไมต้องปลดพนักงานด้วยมาดูกันฮะ Goldman Sachs ครับได้เตรียมพร้อมสำหรับสภาวะเศรษฐกิจที่คาดการณ์ว่าจะรุนแรงขึ้นครับในปี 2023 ครับโดยเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาฮะ สื่อ The Wall Street Journal ฮะได้รายงานว่าทางธนาคาร Goldman Sachs เนี่ยวางแผนที่จะปลดพนักงานออกถึง 8% นะครับ สื่อ Bloomberg เองก็ประมาณ การว่าคนกว่า 4,000 คนครับอาจตกงานฮะ เนื่องจากว่าการบริหารของนายเดวิดโซโลมอน CEO ของธนาคาร Goldman Sachs เนี่ยทำให้ธนาคารมีกำไรที่ลดลงนะครับ กำไรธนาคารลดลงฮะ แต่ว่าปลดพนักงาน ทำไมไม่ปลดตัวเองออกเนาะ ธนาคาร Goldman Sachs ครับได้ประกาศแผนการใช้งบหลาย 10 ล้านดอลลาร์ครับในการซื้อหรือว่าลงทุนในบริษัทคริปโตครับหลังกระดานเทรด FTX ล้มละลายฮะ ซึ่งสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อการประเมินมูลค่าและก็ความสนใจของนักลงทุนเป็นอย่างมากครับผม การล้มละลายของกระดานเทรด FTX ครับนับเป็นการล้มละลายที่ส่งผลกระทบมากที่สุดในปีนี้ฮะแต่ว่าธนาคารเนี่ยกลับมองที่จะใช้ประโยชน์จากผลกระทบเหล่านั้นในการลงทุนฮะ ซึ่งนี่ก็แสดงถึงความสนใจใน cryptocurrency ของธนาคารนะครับ ก็แน่นอนฮะมีบริษัทล้มละลายแปลว่าราคามันต้องร่วงพอมันร่วงแปลว่าของมันถูกของมันถูกเขาก็สนใจจะซื้อนะฮะเป็นไปได้อยู่แล้วนะฮะ นายโซโลมอนฮะได้บอกว่าเขามองว่า cryptocurrency เนี่ยมีไว้สำหรับเก็งกำไรครับแต่ก็มองว่าเทคโนโลยีแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆของมันเนี่ยจะเติบโตขึ้นมากกว่านี้ฮะนายแมทธิวแมคเดอร์มอตครับผู้อำนวยการฝ่ายสินทรัพย์ดิจิทัลของธนาคาร Goldman Sachs ครับ ได้กล่าวกับสื่อรอยเตอร์ว่าการล้มละลายของกระดานเทรด FTX เนี่ยได้ทำให้ผู้ที่ต้องการจะก้าวเข้ามาในโลกคริปโตมองหาบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับและธนาคารยักษ์ใหญ่แห่งนี้เองก็มองเห็นถึงโอกาสที่จะได้เติบโตในตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับในการให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วครับนายแมทธิวแมคเดอร์มอตครับ ผู้อำนวยการฝ่ายสินทรัพย์ดิจิทัลของธนาคาร Goldman Sachs ได้กล่าวว่า เรามองเห็นโอกาสที่น่าสนใจและราคาในตอนนี้ก็น่าดึงดูดมากจริงๆ แม้ว่าจะมีประกาศปลดพนักงานออกนะฮะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าการทำดังกล่าวเนี่ยจะกระทบต่อแผนการลงทุนหรือว่าการซื้อบริษัทคริปโตอย่างไรนะครับ Goldman Sachs เองก็อาจเจอกับปัญหาที่รุนแรงขึ้นครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีครับรวมถึงการดูแลระบบต่างๆโดยผู้เชี่ยวชาญนะคาดการณ์ว่ากำไรประจำปีของบริษัทเนี่ยจะลดลงถึง 44% ครับก็สัปดาห์ที่แล้วฮะนายโซโลมอนฮะได้เปิดเผยในที่ประชุมนะครับว่า เรายังเผชิญกับปัญหารายจ่ายที่รุนแรงเราจึงใช้กลยุทธ์ในการลดรายจ่าย แต่มันต้องใช้เวลาสักพักถึงจะเห็นผลนะครับก็ Goldman Sachs ครับมีพนักงานมากกว่า 49,000 คนครับโดยจากแหล่งระบุว่าจำนวนพนักงานยังคงมีมากกว่าก่อนเกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับ อันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะเมื่อธนาคารบริหารบางอย่างผิดพลาดค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยนะ ผู้บริหารควรรับผิดชอบอะไรบ้างไม่ใช่ปลดพนักงานออกนะฮะแต่ก็อย่างว่ามันก็เป็นการแก้ไขปัญหาของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเห็นได้ในข่าวนี้คือว่าธนาคารอย่าง Goldman Sachs มองเห็นนะฮะคุณค่าของ cryptocurrency นะฮะในขณะที่ตลาดกำลังร่วงลงแดงถึกราคามันถูกของมันถูกฉะนั้น นายทุนมองเห็นของถูกก็อยากซื้อแน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นเราเองนะฮะเป็นนักลงทุนเราต้องมองให้รอบตัวในเมื่อ ระดับธนาคารยังเล็งเห็นถึงคุณค่าของเงินดิจิทัลฉะนั้นถ้าเรา ไม่ศึกษาให้ดีนะฮะไม่มีถือไว้บ้างเราอาจจะพลาดโอกาสบางอย่างก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกันไว้ให้คิดก็แล้วกันนะฮะใครมีเงินเย็นๆอยากลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วในทองคำแล้วนะฮะในสินทรัพย์ที่เรารู้จักดีอยู่แล้วลองเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของเทคโนโลยีบ้างอาจจะดีกับคุณก็ได้นะฮะ ยังไงก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีของคุณมีประโยชน์กับคุณนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็คุณยังสามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ด้วยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนนะจะเป็นแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็แล้วแต่ความใจดีของคุณเลยนะครับผมหรือจะโอนเป็น USDT กับ BUSD ก็ได้ครับแค่เลือกมาใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address แล้วก็โอนได้เลยนะครับคุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับกด1ครั้งเท่านั้นรับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอนนะครับ ก็ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำนะฮะใครไม่เคยกดกดได้เลยครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ